สวัสดีครับผมอะไรนาฟาร์มครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่า เรื่องของนะครับเรื่องของเมือกที่มันไหลออกนะครับหลังจากที่ นะครับหลังจากที่เราผสมเทียมหรือผสมตัวก็แล้วแต่นะครับหลายท่านนะครับมีความสงสัยว่าหลังจากที่นะครับหลังจากที่เราผสมไปแล้วเนี่ยนะครับ บังเอิญว่าวัวตัวนั้นนะครับกลับมีเมือกออกมานะครับพอมีเมือกออกมาแล้วก็บอกว่าเอ้ยผมจะติดไหมสิบกว่าวันมีเมือกออกมาแบบนี้จะติดไหมนะครับ ผมต้องบอกตามตรงเลยครับว่าไม่มีนะครับไม่มีหมอท่านไหนกล้า confirm ให้คุณหรอกนะครับว่า มันติดไม่ติดนะครับ เพราะการดูแค่เมือกแค่เนี้ยนะครับมันไม่สามารถตอบได้นะครับการที่มาดูจากเมือกอย่างเดียวนะครับมันตอบ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับตอบไปก็เสียหมอนะครับเขาถึงไม่ค่อยอยากตอบนะครับอันด้วยเห็นว่าการที่ตอบไปแล้วมันไม่ถูกต้องมันจะทำให้นะครับเครดิตของเขามันหายนะครับมันไม่มีเครดิต เพราะว่าการที่จะตรวจได้ว่าท้องไม่ท้องน่ะมันก็ต้องเป็นการล้วงเท่านั้นนะครับหรือนะครับการอุลตราซาวด์หรือการตรวจด้วยชุด ตั้งท้องนะครับการที่มาบอกว่าวัวเพิ่งผสมผ่านรอบไปหรือ สองสาม วัน ไปมีเมือกออกมาจะติดไหม มันตึงตอบไม่ได้ครับมันต้องทำใจครับต้องต้องรอหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ มีความสงสัยในข้อนี้นะครับแล้วก็จะมาบอกว่าไอ้ตัวเมือกที่มันออกมานะครับผมจะบอกว่าการที่มันมีเมือกออกมาแน่นอนแหละครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติมากนะครับ ซึ่งคนที่มือใหม่นะครับอาจจะไม่เข้าใจเนาะแต่ถ้าคนที่เคยเลี้ยงมาก่อนแล้วเขาจะไม่ถามคำถามนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการที่มีเมือกออกมานะครับมันเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องขับของเสียออกมาหลังจากผสมนะครับปกติแล้วนะครับสมมุติว่าเราผสมเทียมนะครับน้ำเชื้อที่เขาฉีดเข้าไปนะครับก็คือสามสิบห้าล้านตัวนะครับแต่ตัวที่ไปผสมเข้าไปนะครับ แค่ตัวเดียว นะครับแค่ตัวเดียวลองคิดดูว่าไอ้ที่เราเอาผสมเข้าไปถ้ามันติดก็จริงอะนะครับ ผสมแค่ตัวเดียวแต่นะครับที่เหลือล่ะครับมันจะไปอยู่ไหนถ้ามันไม่ขับออกมาถูกไหมฮะยิ่งถ้าผสมตัวนะครับจำนวนของสเปิร์มจำนวนของอสุจินะครับมันก็ต้องยิ่งมากขึ้นนะครับเมื่อมากขึ้นเขาก็ต้องขับออกมากขึ้น อันนี้คือลักษณะที่มันเกิดขึ้นหลังจากผสมเทียมหรือผสมตัวเข้าไปนะครับ ท่านก็จะได้คลายสงสัยนะครับว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรนะครับหรือบางท่านอาจจะผ่านรอบไปหนึ่งเดือนนะครับมีเมือก สีเหลืองๆแดงๆออกมานะครับถามว่ามีโอกาสติดไหมแน่นอนครับการที่วัวผ่านรอบนะครับผ่านรอบสัตว์มันก็มีโอกาสติดแน่นอนครับสูงขึ้นกว่าการที่ผสมไป สองสาม วันแล้วมาถามว่ามีเมือกออกมาอย่างเงี้ยนะครับมัน ถึงตอบไม่ได้นะครับแต่การที่ผ่านรอบไปแล้วมาถามแบบนี้ก็ ยังอย่างน้อยนะครับการผ่านรอบแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเออมันมีโอกาสติดมากขึ้นนะครับ แต่ยังยืนยันไม่ได้ครับว่าการที่วัวผ่านรอบแล้วนั่นนะครับ มันจะติดนะครับการที่จะรู้ว่าติดไม่ติดเนี่ยก็คือต้องรอให้สองเดือนขึ้นไปหรือนะครับ หรือสามเดือนหรือนะครับถ้าหมอบางคนเก่งก็ รอบเดียวก็ก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่าอันตรายหน่อยเพราะว่าการล้วงเนี่ยนะครับบางทีวัวมันกระแทกกระทันอะไรบางทีมันอาจจะแท้งได้นะครับ ดังนั้นแล้วอยากให้สมาชิกหลายๆท่านนะครับใจเย็นๆนะครับว่าการที่มันมีเมือกไหลออกมานะครับมันยังตอบไม่ได้หรอกครับไม่ไม่มีคุณหมอคนไหนนะครับหรือว่าท่านไหนหรอกครับที่กล้าตอบท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันติดไม่ติดนะครับ การที่มีเมือกออกมานั้น นะครับมันจะมีกรณีอีกกรณีหนึ่งที่วัวสาวเพิ่งมีเมือกออกมาการที่วัวสาวหรือวัวไม่สาวก็ตามแต่นะครับบางทีมันจะมีเมือกใสๆออกมานะครับถามว่ามันติดไหมหรือมันเป็นสัดไหมนะครับการเป็นสัดของวัวนะครับมันไม่ใช่ว่ามีเมือกอย่างเดียวแล้วมันเป็นสัดนะครับ การเป็นสัดมันต้องมีอาการอื่นร่วมด้วยนะครับอาการร่วมด้วยก็คือการที่นะครับการที่มีวัวนะครับวัวมันร้องนะครับวัวหาวนะครับวัวหาวหรือนะครับบ่ยอมกินยามันนั่นหาวตีนคมปีนป้ายตัวอื่นไปเสียนะครับเขาถึงเรียกว่าอาการใกล้เคียงของการเป็นสัดหรือเป็นสัดนะครับแล้วก็มันแลนโค้มูไปเสียนะครับ มันยังเข่าคายนะครับบ่แม่นว่ามีเมือกซื่อๆเป็นสัด ถ้ามีเมือกเฉยๆแล้วเป็นสัดแต่ตรงรอบเอออันนี้มีโอกาสครับดังนั้นผมถึงบอกว่าในคลิปก่อนๆว่าท่านจับสัตว์วัวท่านต้องนะครับบันทึกวันที่ที่เมือกมันไหลออกมานะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยวัวมันนะครับวัวมันเป็นสัตว์เงียบนะครับมันก็มีแต่เมือกออกมาอย่างเดียวนะครับทำให้เราจับสัตว์ยากนะครับอาการจิ้มแดงบวมแดงบางทีก็อาจจะดูไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูยากนะครับดังนั้นนะครับจดวันที่ไว้นะครับภายในไม่เกิน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับมันก็จะแสดงกลับมาให้เราเห็นอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เรานะครับจะได้จับรอบให้มันถูกต้องนะครับสรุปนะครับการที่วัวนั้นนะครับมีเมือกหลังออกมาหลังจากที่เราผสมไปได้อาจจะ ไม่กี่วันหรอกครับอาจจะวันสองวันหรือสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งหรือนะครับสิบกว่าวันอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของการที่วัวนั้นต้องขับของเสียออกมานะครับที่ออกมาจากร่างกายมันเอาไปใช้ประโยชน์บ่ได้เด้นะครับ มันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้มันก็ต้องขับออกมานะครับเป็นเป็นเรื่องธรรมดา ถามว่าติดไหมอย่าเพิ่งใจร้อนครับรอดูก่อนนะนะครับรอดูก่อนว่ามันถึงรอบของมันหรือยังถ้าผ่านรอบหนึ่งสองรอบแล้วเนี่ยเออเปอร์เซ็นต์โอกาสที่มันจะออกมาติดนะมันมีสูงจากนั้นนะครับผ่านไปสักสองเดือนนะครับท่านก็เรียกหมอนะครับเรียกหมอเพื่อที่มาตรวจนะครับตรวจครรภ์ให้เขาว่า มันติดไหมนะครับอย่างเงี้ยมันถึงจะ confirm ได้การตรวจถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมมีครับ แต่นะครับมันก็แม่นยำกว่าการดูด้วย นะครับดูจากภายนอกเพราะว่าการดูจากภายนอกเนี่ยนะครับวัวที่มีครรภ์แค่เดือนสองเดือนมันดูไม่ค่อยออกหรอกครับมันดูยากนะครับครรภ์อายุเดือนสองเดือนนะครับมันต้องดูครรภ์ที่ สี่ห้า เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะเริ่มดูง่ายเพราะว่ามันจะมีพวกน้ำนมพวกอะไรพวก นมเต้านมอื่นๆอย่างเงี้ยครับมันจะมีแสดงอื่นร่วมด้วยนะครับอย่างหนึ่งเมือกนะครับที่ออกมา ใสๆนะครับเมือกที่ออกมาใสๆบางทีนะครับเขาเรียกว่าประจำเดือนของวัวนะครับมันอาจจะเริ่มสมบูรณ์พันธุ์มากขึ้นนะครับเมื่อเริ่มสมบูรณ์พันธุ์มากขึ้นนั่นแสดงว่าอีกไม่กี่รอบอีกไม่กี่ครั้งนะครับเขาก็จะแสดงอาการแบบนี้ออกมาอีกนะครับแสดงการออกมา สองสาม รอบหรือห้ารอบก็ตามแต่นะครับ มันก็จะเริ่มเป็นสัดนั่นเองนะครับอันนี้ถึงว่าการความสมบูรณ์พันธุ์มันเริ่มมานะครับมาคลายข้อสงสัยนะครับให้กับสมาชิกว่าไอการที่มีเมือกออกมานะครับมันบอกไม่ได้จริงๆนะครับมันบอกไม่ได้จนกว่าท่านจะตรวจท้องนะครับ บางทีบอกว่าเอ้ยมีเมือกแดงๆออกมานะครับหลังมันก็ ก็แค่มีโอกาสครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับมันดูยากนะครับ มันก็คือเป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับให้ตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคง ผมก็พูดตรงนี้เลยว่าไม่มีหมอคนไหนกล้ายืนยันว่าวัวของท่านท้องนะครับ ถ้าเป็นการพูดมันก็พูดได้ครับแต่ว่ามันก็คงไม่กล้าบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันท้องจริงหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับให้ทราบกันว่าการที่วัวเราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องไปตื่นตระหนกอะไรนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ